ฉะเชิงเทรา เนาสุข นิราชทุกครองสุขสี มะม่วงน้ำตาลกะปิกุ้งปลาพริกล้วนมากมีสายนาทีบางปะกงเลี้ยงชีวา มะม่วงน้ำปลาหวานปลาช่อนย่างรสชาติหายไปรวมค้นหารักษาคู่เมืองเลืองลือชาคุณค่าแปดริ้วปลาช่อนดี
สวัสดีค่ะ ชื่อนางณัฐนิชาวรรณภาลัย เมนูมะม่วงน้ำปลาหวานปลาช่อนย่างแปดริ้ว มีที่มาบอกเล่าเรื่องราวคือ โบราณนันมาสรรหาเครื่องปรุง เจริญจรุงกลิ่นรสชาติ และบำรุงธาตุโภชนาการ มาพบกับอัญมณีที่มีค่ายิ่งแห่งลุ่มน้ำบางปะกงกันค่ะ
ฉะเชิงเทรา เนาสุข นิราชทุกครองสุขสี
ใต้ร่มบุญบารมีองค์หลวงพ่อโสธร ความอุดมสมบูรณ์ของเมืองแปดริ้ว ที่มีแม่น้ำบางปะกงเป็นสายหลัก เล่าขานว่ามีปลาช่อนตัวใหญ่แล่ได้ถึง8ริ้ว ฉะเชิงเทราจึงมีอีกชื่อว่า8ริ้ว นอกจากปลาช่อนแล้ว ยังมีเคยที่นำมาทำกะปิ กุ้งตะเข็บที่นำมาทำกุ้งแห้ง น้ำตาลโตนด น้ำตาลมะพร้าว และมะม่วงที่ทุกครัวเรือนส่วนใหญ่ปลูก วัตถุดิบเหล่านี้เมื่อนำมาประกอบอาหารพื้นถิ่น คือมะม่วงน้ำปลาหวาน มะม่วงรสเปรี้ยวทานคู่กับน้ำปลาหวานที่มีรสเค็ม หวาน เผ็ด รสสัมผัสของเนื้อปลาช่อนย่างที่เนื้อนุ่ม ฟู หวานมัน หอมกลิ่นรมควัน และนี่คือรสชาติที่หายไปค่ะ
มะม่วงน้ำตาลกะปิกุ้งปลาพริกล้วนมากมีสายนาทีบางปะกงเลี้ยงชีวา
ปลาช่อนล้างน้ำให้สะอาด ผึ่งแดด ย่างด้วยเตาถ่าน ใช้ไฟอ่อน นำไปรมควันด้วยกาบมะพร้าว ตำให้ละเอียด กะปิได้จากเคยชนิดเคยส้มโอ จากแม่น้ำบางปะกง นำมาหมักเกลือทะเล ตากแดด และตำด้วยครกและสากไม้โบราณ นวดเพื่อให้ได้กะปิที่เนื้อฟู น้ำตาล ใช้น้ำตาลโตนดหรือน้ำตาลมะพร้าว จะใช้ทั้งสองอย่างหรืออย่างเดียวก็ได้ น้ำปลา ใช้น้ำปลาอย่างดี ปลอดวัตถุกันเสีย กุ้งแห้ง ทำจากกุ้งตะเข็บแม่น้ำบางปะกง นำมาต้มใส่เกลือ ตากแดด ทุบและแกะเปลือก หัวหอมแดงซอย พริกขี้หนูซอย
มะม่วงน้ำปลาหวานปลาช่อนย่างรสชาติหายไปรวมค้นหา
ใส่น้ำปลา กะปิละลายให้เข้ากันเพื่อให้มีกลิ่นหอม ใส่น้ำตาลโตนดหรือน้ำตาลมะพร้าวเคี่ยวให้เข้ากัน เมื่อน้ำปลาโดนความร้อนเป็นเวลานาน จะเกิดความหอมมากกว่าความคาวที่อยู่ในน้ำปลา ใส่ปลาช่อนย่างรมควันป่นเพื่อให้เนื้อปลาแทรกซึมในตัวน้ำปลาหวาน และมีกลิ่นหอมของปลาช่อนย่าง ใส่กุ้งแห้งป่น หัวหอมแดงซอย พริกขี้หนูซอย คนส่วนผสมให้เข้ากัน จัดเสิร์ฟกับมะม่วงหรือผลไม้รสเปรี้ยวชนิดอื่นๆ มะม่วงแปดริ้วเป็นมะม่วงสามน้ำ คือน้ำจืด น้ำเค็ม น้ำกร่อย คุณภาพส่งออกต่างประเทศ
รักษาคู่เมืองเลืองลือชา คุณค่าแปดริ้ว ปลาช่อนดี
มะม่วงดิบมีวิตามินซีสูง มีสารต้านอนุมูลอิสระ ปลาช่อนย่าง มีโปรตีน ช่วยเสริมพลังสมอง เพิ่มความจำ เสริมสร้างเลือด กุ้งแห้ง มีโปรตีน หัวหอมแดง ขับลมในลำไส้ แก้หวัด พริกขี้หนู ช่วยระบบเผาผลาญทำงานได้ดี กะปิ มีโปรตีน แคลเซียม น้ำปลา มีโปรตีน กรดอะมิโน มีแคลเซียม น้ำตาลโตนด น้ำตาลมะพร้าว ช่วยให้ร่างกายสดชื่น เชิญชวนทุกท่านมาร่วมกันรักษามรดกภูมิปัญญาจากรุ่นสู่รุ่น ให้คู่แปดริ้ว และเมืองไทยตลอดไปค่ะ
ฉะเชิงเทรา เนาสุข นิราชทุกครองสุสี มะม่วงน้ำตาลกะปิกุ้งปลาพริกล้วนมากมีสายนาทีบางปะกงเลี้ยงชีวา มะม่วงน้ำปลาหวานปลาช่อนย่าง รสชาติหายไปรวมค้นหา รักษาคู่เมืองเลืองลือชา คุณค่าแปดริ้ว ปลาช่อนดี